โอ้โห สำรวจจวดจ้าดนานนานเราได้มานะครับ ดูนี่ใครที่แบบ เคาะไม่ดีก็เอาไม้ไปแหย่มันสัก3 ทีเด้อ แน่นอน ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูไล่ล่าแล้วนะครับ ช่วงเดือน3เดือน4เดือน5หัวน้ำนี่กำลังสวย แต่ว่านี่มันยังอ่อนอยู่เนาะนี่ ตามมาตามมา กลางหนึ่งในส่วนนาว อ๋อฮะ ไอเราก็เห็นเอ๊ะตัวมันบินตัดหน้าไปแวบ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  อ่อนเหมือนกันครับเพิ่งมาจับเนี่ย เพิ่งมาจับที่ไหนแล้วมิ้นมาจับไม่ใช่พึ่งนะฮะ ก็ โอ้โห กำลัง หลังนี้ก็เป็นกำลังเชิงกระดาษอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยมา ดูกัน ว้าวสำรวจจวดจ้าดเอง แน่นอน อีกสักประมาณอาทิตย์นึงแหละ สวยเลยกำลังเลย เดี๋ยวค่อยดูตอนที่แบบ ตอนมาตีมันเด้อ จวดจัด